ลืมเปิดกล้องเลยทุกคน ตอนนี้ผมอ่ะมีเงินเยอะมากนะครับทุกคน คือผมอ่ะ ผมจะเล่าเรื่องก่อน คือผมอ่ะก็ทำไปเรื่อยๆนะ จะมีเงิน 12,000 เลยอะทุกคน จากนั้นอ่ะนะทุกคน ผมอ่ะก็ไปซื้อ bamboo มา3ต้น ต้นหนึ่งสูงมากเลย แล้วมีคนให้ raptor ผมมา ความสามารถ raptor มันคือเวลาเก็บอ่ะ มันมีโอกาสที่จะ 2.62% ที่จะมีเกิดสถานะ ember ขึ้นมาทุกคน แล้วตอนผมเก็บต้นไผ่ต้นสูงสุดอ่ะ มันติด ember ทุกคน นั่นแหละ ผมได้เงินมา 50,000 ก็เลยไปเหมา bamboo มาให้หมดเลยทุกคน เนี่ยทุกคน คือแบบโหดมากเลยนะ คือต้องเรียกว่าโหดหรือดวงดีดี ดวงดีแล้วกัน ดวงดีก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง ผมนี่ดวงดีมากเลยอะทุกคน <laughs> ตอนเนี้ยนะ ตึงจัดแล้วทุกคน ลอง sell แอปเปิลสิ เฮ้ยลุงแซม แอปเปิลราคาเท่าไหร่อะเฮ้ยผิดคนผิดคนนี่ลุงแซมขอดู seed ในสต็อกหน่อย สิ่งที่ผมจะต้องไม่พลาดคือแครอทครับ ไม่รู้ทำไมผมชอบปลูกแครอทเพราะมันเร็วดีมั้ง มันเหมือนมีอะไรให้ทำอะทุกคน Complete quest ใช้100แครอท quest นี่ชัวร์เลยเหอะ นี่ขอดูดิ ไม่ใช่หรอกเหรอเนี่ย อ๋อ quest ตรงนี้ Daily Quest มี5 Pumpkin Seed มันจะไปหามาจากไหน โอ้ สตรอเบอรี่ได้ Ember มา Inventory อีกทีหนึ่ง 900 bamboo ต้น 100% กันแล้ว เดี๋ยว บางต้นทำไมมันยังไม่ถึง นี่แค่ 50% นี่ 60 60 70 ทำไมแต่ต้นมันไม่เท่ากัน โดนแดดไม่เท่ากันเหรอ ไม่รู้ละรู้แต่ว่าผมจะรวย รู้แต่อย่างเดียวคือผมจะรวยอ่ะ เออ รับรองอีกไม่นานผมจะรวย <laughs> รวยแน่ทุกคน ตอนนี้ผมมีเงิน 3,500 เดี๋ยวขายพวกนี้หมดต้องมีหลักแสนแน่ บอกเลย เพื่อน อะไร จะให้อะไร จะทำอะไรฮะ มีปัญหา มีปัญหา ฮะ มีปัญหา มีปัญหาเหรอ คุณมีปัญหาอะไร ไป sell inventory อ่ะดีกว่า ได้ตังค์เท่าไหร่ ได้ตังค์เท่าไหร่ 30,000 ต้องทะลุ 90,000 แน่ครับ ถ้าเอาหมดเนี่ย ไม่ใช่พูดผิดทะลุ 50,000 นะทุกคน ตอนนี้ผมเริ่มมีตังค์เยอะแล้ว เกือบ1 ล้านแล้ว แต่เป้าหมายผมไม่ใช่1 ล้านนะ แต่คือหาเงินให้มากที่สุดครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเซ็นอีเวนต์เนี่ย ถ้ามันมีอะไร เดี๋ยวผมจะใช้ ID เนี่ยเล่น ถ้ามันไม่ได้แพงเกินนะ Sell Inventory อีกรอบ ก็ถือว่าเป็น ID สำหรับการทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ครับ นี่มี 60,000 แล้ว เดี๋ยวไปลงทุนกับอะไรดี มันยังไม่ดูเลย รายได้หลักผมก็สตรอเบอรี่นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะทุกคน แบบผลไม้ผมแบบ ผมต้องการต้นที่มันราคาแพงแพงผลละหลักพันอะที่เก็บได้ตลอดเก็บแล้วไม่หายนะ ก็น่าจะแคคตัสละมั้ง แต่มันโตช้า เราก็ยังไงก็ได้แหละ dragon fruit ก็ได้ แต่ก็โตช้ากว่าอีก dragon fruit ละมั้งดีสุด แต่ผมไม่เอา coconut นะ มันโตช้าเก็บยาก แคคตัสกับ dragon fruit ครับที่ผมเล็งเอาไว้นะ pepper เนี่ยค่ะ1 ล้าน mushroom 100,000เอ้ยเอ้ยเอ้ยติด ember ดีจัง จะได้สตรอเบอรี่ seed ด้วย แครอทมี seed 1 seed สตรอเบอรี่มี seed 1 seed ก็วางมันไปก่อน Sell inventory นี่มีตังค์เยอะเลย แล้วเดี๋ยวผมจะใช้สิ่งนี้ทำบุญ ไม่สิต้องเรียกว่าลงทุน ลงทุนยังไงเหรอ นี่มาหาเพื่อนสักคนหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่ดิ ไปดิ ไปสิ ไม่รับหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันขบวนแห่อะไร กิบเข้าไปเถอะ ส่งคำขอเพื่อนไปครับ ตอนนี้ seed corn โตช้ามากเลยอันเก่ายังไม่โตเลย นี่ friend boost แล้ว sell มันจะบวก 10%ทุกคน ที่ผมจะทำอ่ะ Sell inventory อีกรอบ 700 ลงทุนในแครอทต่อดีกว่า ในชีวิตจริงผมไม่ได้เป็นคนกินแครอทหรอกนะ จะบอกให้ ไม่สิต้องเกลียดแครอทเลยแหละ <laughs> Sell inventory อีกรอบ ตอนนี้ไม่มีต้นดีๆมาขายเลย น่าสนใจคือสองต้นเนี่ยครับ Mango กับ dragon fruit นี่ แคคตัส ก็ดี mango ตอนนี้ผมก็ยังซื้อไม่ได้นะ ไม่มีตังค์ ถ้าเอาอันนี้ไปขายแล้วก็ ไม่ หยุดคิดอะไรแบบนั้นสักที งั้นผมขอเปลี่ยนกฎใหม่นะทุกคน ไอ้ที่คนอื่นให้ผมจะรับไปด้วยกัน เพราะยังไงไอดีเนี่ย มันไม่ใช่ภายใน 24 ชั่วโมงนะทุกคน เข้าใจไหม คุณเลเวลวันคิดว่ามันพอได้ไหมครับ มันไม่ใช่ 24 ชั่วโมงอะ มันคือดูว่าผมจะเติบโตได้เร็วแค่ไหนอะ เพราะว่าการเจรจามันก็เป็นแบบ ต้องเรียกว่าคือดวงที่เขาให้ของเรามา มันก็นับว่าเป็นฝีมือของเราเองด้วย ใช่งั้นหรือเปล่าครับคุณแม่แม่
ใช่ค่ะ
คุณแม่ผมบอกว่าใช่เคผมเซลไปแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
โอเคครับ ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะ <laughs> Sell inventory ตอนนี้มี จะ 140,000 แล้ว วันเดียวผมได้เงินเยอะนะเนี่ยทุกคน โอเค EP นี้ยุคทองของแท้เลย จบ EP แล้วนะครับ 2 EP จบไป
ตัวเองเรียบร้อยนี่แหละเอาละคุณผู้ชมครับส่วนหลายๆคนอาจจะเป็นแบบผมก็ได้นะครับที่มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มีแครอท
ตกลงเมื่อกี้ถามว่าอะไรไม่ทันฟัง ถามว่าอะไรนะวิ
ไม่มีอะไร
มีต้นมะม่วง ต้นอะไรอะ dragon fruit หรือต้น
บอกแล้วตอบมั่ว
ครับ
แก้วมังกร เพราะว่าไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยเราทำเพื่อกิจกรรมใช่ไหมแต่
แม่แค่ทำได้ดี
ทำได้ดีใช่ไหม
ถ้าหากว่ากิจกรรมนี้มันจะหมดแล้วเนี่ยไอ้สวนพวกนี้เนี่ยหรือไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีนะมีไปมันก็รกเปล่าๆดีไม่ดีมันก็ขโมยบัฟต่างๆเราไปด้วยดังนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์สวนเพื่อสำหรับกิจกรรมหน้าล่ะครับคุณผู้ชมนะ
ทำได้ดี
เพราะว่ากิจกรรมหน้า ก่อน เพราะว่าไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยเราทำเพื่อกิจกรรมใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่า นะอย่างที่3เนี่ยคุณผู้ชมครับอย่าลืมเก็บสวนตัวเองให้เรียบร้อยด้วยล่ะเพราะว่าผมก็เชื่อว่าส่วนหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบผมก็ได้นะครับที่มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มีแครอทมีต้นมะม่วงต้นอะไรอะ dragon fruit หรือต้นแก้วมังกรเพราะว่าไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยเราทำเพื่อกิจกรรมใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่ากิจกรรมนี้มันจะหมดแล้วเนี่ยไอ้ส่วนพวกนี้เนี่ยหรือไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีนะมีไปมันก็รกเปล่าๆดีไม่ดีมันก็ขโมย buff ต่างๆเราไปด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เคลียร์สวนเพื่อสำหรับกิจกรรมหน้าแหละครับคุณผู้ชมนะเพราะว่ากิจกรรมหน้าผมต้องบอกเลยว่ามันก็ต้องใช้ต้นไม้ใหม่หรือของใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดังนั้นเนี่ยถ้าเราเคลียร์สวนก่อนที่มันจะอัปเดตเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสิ่งถัดไปเนี่ยที่หลายๆคนมักจะลืมรวมถึงผมเองด้วยนะครับก็คือการ craft ของนั่นเองนะใช่แล้วครับของในนี้เนี่ยมันเป็นของที่น่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนอกจากว่ามันจะมีกิจกรรมบางอย่างที่มันสุ่มออกมานะก็อย่าลืมไป craft อะไรให้เรียบร้อยอย่างเช่นพวกไข่หรือไม่ก็พวกของต่างๆนะครับของอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วนะครับส่วนตัวเองผมก็ไม่ได้ craft นะคุณผู้ชมนะแต่ก็นั่นแหละแนะนำว่าให้ไป craft แล้วก็อย่าลืมไปใส่ไข่เพื่อที่จะลุ้นรับสัตว์ไดโนเสาร์ให้เต็มที่ก่อนนะครับต้องใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ก่อนนะแน่นอนว่าสิ่งของที่ craft เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ตรงนั้นนะครับมันก็มีตรงนี้ด้วยอย่าลืมไป craft กันแล้วนะ